ชมพู่เผยโมเมนต์มุ้งมิ้งพี่สายฟ้าน้องแอบิเกล รู้เลยบ้านนี้สอนลูกดีมาก ทริปจบรูปไม่จบจ้า ก่อนหน้านี้ครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์นำโดยนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตและซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยา พาลูกๆทั้ง 3 คน สายฟ้าพายุและน้องเกลบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ และศึกษาดูโรงเรียนที่เตรียมจะส่งลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้าพายุไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นในอนาคต งานนี้แม่ชมถึงขั้นออกปากว่าขอเวลาทำใจสัก 20 ปี ขณะที่ป๊าป๊าน็อตบอกว่า กลับไทยขยันขายสายไฟพร้อมส่งลูกเรียน ล่าสุดชมพู่อารยาก็ได้โพสต์ภาพความน่ารักของสามพี่น้องรังสีสิงห์พิพัฒน์กับโมเมนต์หยอกล้อและความอบอุ่นความน่ารักของพี่ชายที่มีต่อน้องสาว แฟนคลับเห็นแล้วอดใจเอ็นดูไม่ได้ หลายคนเห็นแล้วต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ช่วงนี้นางเอกสาวสวยปูไปรยากลับมาเมืองไทย และล่าสุดก็เพิ่งไปออกรายการสามแซ่บงานนี้ปูไปรยาก็เลยได้เจอเด็กเจ้าถิ่นอย่างน้องเกลลูกสาวของแม่ชม ที่ตามติดแม่มาถ่ายรายการด้วยแทบทุกเทป และการเจอกันครั้งแรกของสองสาวปูไปรยาและกับน้องเกลก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามไปด้วย เอ็นดูน้องเกลให้ยกมือไหว้สวัสดีก็ทำทันทีทำเอาปูไปรยาถึงกับบอกว่า so cute เรียกว่าโดนน้องเกลตกไปอีกคนแล้ว และทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักมาก